ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ อันนี้แนะนำตัวนิดนึงครับอันนี้น้อง
อ๋อผมชื่อป๊อปนะครับพอดีว่า วันนี้มารับเลทหลวงพ่อ ไปให้เพื่อน ที่สั่งทำ
นะครับ ครับผม
เป็นเลท ของหลวงพ่อสุริยันครับ
ครับ
ในพี่ชายเขาทำ
เดี๋ยว อ่ะโอเคเดี๋ยวผมอธิบายรายละเอียดนิดนึงนะครับเพื่อที่เป็นการศึกษาเนาะว่าอ่าหลวงพ่อสุริยันเนี่ยนะครับท่านเป็นพระผู้เมตตานะครับแล้วก็ได้ทำคุณูปการกับประเทศชาติตอนนี้กำลังกำลังดังนะครับไม่ว่าจะในต่างประเทศและ เอ่อและในไทยเองนะครับแล้วก็มี
ใช่
ลาวจีนเนาะแล้วก็ฮ่องกงนะครับแล้วก็ดารานะครับก็ได้เข้าไปนะครับเอ่อขอบารมีท่านนะครับในการทำ
ใช่
กิจการการงานต่างๆนะครับผมพูดแล้วก็ขนลุกเลยนะ
อืม
อ่ะแต่ว่าเลสเส้นนี้นะครับนะเชิญน้องมุกนะครับเลสเส้นนี้นะครับจะเป็นเลสที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้เลยนะครับเป็นเลสน้ำหนักสิบบาทนะครับเป็นหัวเลสขนาดสิบบาทเป็นเลสลงยานะครับเป็นเลสลงยาฝังเพชรแท้นะครับกึ่งไทยนะครับผสมกับแนวกึ่งโมเดิร์นนะครับกึ่งโมเดิร์นจิวเวลรี่นะครับอันนี้เป็นผลงานของทางร้านนโมบ้านช่างทองที่นะครับทางคุณจอร์จราชสีห์อีสานนะครับได้ ให้เรานะครับได้ออกแบบแล้วก็ทำขึ้นมานะครับตัวนี้เราได้ทำอย่างสุดฝีมือนะครับแล้วก็ออกมาได้อย่างภูมิใจนะครับแล้วก็เป็นเลทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับน้ำหนักรวมนะครับเกือบยี่สิบห้าบาทเลยทีเดียวนะครับรายละเอียดที่ท่านเห็นนะครับมีความละเอียดอ่อนช้อยนะครับแล้วก็
ช่วยช่วยดูตรง
ด้านหลังเก็บงานได้อย่างเรียบเรียบหรูนะครับเรียบหรูแล้วก็ใช้ได้จริงนะครับเป็นเลทเป็นหัวเลทที่ใช้ได้จริงนะครับอันนี้ผมคิดว่าจะหนักแขนนิดนึงนะสำหรับผู้ใส่นะครับธรรมดานะครับนะครับน้ำหนักทองประมาณยี่สิบห้าบาทราคาเลทเส้นนี้นะครับราคาเลทเส้นนี้ผมผมไม่ตีราคาแล้วกันเพราะว่าทางคุณจอร์จบอกว่าประมาณสองล้านบาทขึ้นไปนะครับอันนี้ผมก็อธิบายในเรื่องส่วนของงานทางร้านนโมบ้านช่างทองนะครับทำงานเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับพระเครื่องต่างๆนะครับแล้วก็ แหวนนะครับกำไลนะครับแล้วก็งานจิวเวลรี่ต่างๆนะครับร้านของเรานะครับพร้อมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแล้วก็เข้ามาชมได้นะครับปกติแล้วไม่จำเป็นต้องหลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่ออื่นเราก็สามารถที่จะนะครับออกแบบแล้วก็แนะนำท่านได้นะครับขอบพระคุณมากๆเลยแล้ววันนี้ผมจะส่งมอบนะครับสำหรับเลทนะครับน้ำหนักยี่สิบห้าบาทนะครับเพชรแท้นะครับงานงานนี้เป็นงานครั้งแรกของร้านเลยนะครับแล้วก็ออกมาได้เป็นไงบ้างครับ
จริงๆผมเห็นตอนแรกเนี่ยยังยังยังไม่เห็น body จริงๆก็คือเอาหัวเลดมาก็ตอนหัวเลดธรรมดามายังไม่ได้ยังไม่ได้ใส่รูปทรงเข้าไป
ครับ ครับ เป็นเป็นลักษณะนี้เนาะใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นเป็นแบบนี้แบบนี้จะเป็นโค้งๆแบบนี้แต่แต่เล็กแต่แต่จะประมาณนี้จะไม่ใหญ่แบบนี้
ครับ ครับผม
พอเอามาถึงพี่ อ่าร้านนโมนะครับทำ
อืม ครับ
ผมเห็นในรูปคุณจอร์จโพสต์ อืม ก็สวยนะ มันเพราะรูปหรือเปล่าคิดตอนแรกนะแต่ตอนตอนนี้ผมมาเจอของจริงกล้าการันตีได้เลยว่ามันเป็นงานที่เนียบและละเอียดมากพี่
ครับ ครับครับครับ
แล้วผมก็คิดว่ามันเร็วอยู่นะในระยะเวลาแค่ผมเพิ่งมาแค่เดือนเดียว
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเดือนกับอีกสิบสองวัน
นะครับราคาทองหนักแค่นี้
ครับครับ
ใช้เวลาทำแล้วก็งานละเอียด
แต่คุยไปด้วยผมก็ขนลุกไปด้วยเหมือนกันนะเนี่ย นะครับเพราะว่าเป็นชิ้นแรกของของทางร้านด้วยนะครับที่ที่ช่วยกันออกแบบนะครับห้าหกคนนะครับ
นะครับ
ช่างกว่าจะได้งานลักษณะนี้ออกมาก็ยินดีแล้วก็ภูมิใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณน้องมากๆนะครับผมเดี๋ยว
เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันในชีวิตพี่
อ่ะเดี๋ยวผมส่งมอบเลยนะครับ ส่งมอบเลยนะครับ เพราะว่าอ่าจะไปอยู่กับเจ้าของแล้วนะครับ
ครับ อ่า
ส่งมอบเลยครับ ร้านนโมบ้านช่างทองยินดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ